สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนทราบไหมคะว่า ถึงแม้มนุษย์เราและสัตว์โลกต่างๆ ต้องอาศัยพืชเพื่อการดำรงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานตั้งแต่อากาศ อาหาร ยารักษาโรคตลอดจนพลังงาน แต่ชีวิตในอีกด้านหนึ่งของพืชเป็นสิ่งลี้ลับที่รอคอยการค้นพบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการเคลื่อนไหวของพืชค่ะ
เราทราบว่าคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิต คือจะต้องมีการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนไหวเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้า การเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนที่ในสัตว์นั้น แตกต่างจากพืชโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะในสัตว์ชั้นสูงจำเป็นต้องมีระบบประสาท ระบบโครงร่างและระบบกล้ามเนื้อที่ทำงานร่วมกัน แต่ในพืชปราศจากระบบต่างๆ เช่นในสัตว์ แล้วพืชเคลื่อนไหวได้อย่างไร เป็นที่ทราบกันดีว่า พืชเคลื่อนที่ไม่ได้ เพราะพืชไม่มีขาในการเดินไปยังสถานที่ต่างๆ เช่นเดียวกับสัตว์ทั่วไป จึงทำให้พืชไม่สามารถวิ่งหนีเมื่อมีภัยมาใกล้ตัว หากแต่พืชสามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้ ทั้งนี้เพื่อการอยู่รอดของพืช โดยอาศัยกลไกการรับรู้บางประการ และมีการตอบสนองในรูปแบบต่างๆ ที่เราเรียกว่าการเคลื่อนไหวของพืช ปัจจัยแวดล้อมที่มีผลกระตุ้นต่อการตอบสนองของพืชนั้นเรียกว่าสิ่งเร้า นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งการตอบสนองของพืชต่อสิ่งเร้าที่มากระทำเป็นสองประเภท คือ การตอบสนองของพืชที่มีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้า หรือ tropic movement และการตอบสนองของพืชที่มีทิศทางไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้า หรือ nastic movement Tropic movement หรือ tropism หรือการเบน เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดจากการเติบโตของพืชที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกอย่างมีทิศทางที่แน่นอน และมีความสัมพันธ์โดยตรงต่อทิศทางหรือตำแหน่งของที่มาของสิ่งเร้า การเบนเช่นนี้อาจเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นการเบนเข้าหาสิ่งเร้า หรือ positive tropism หรือเป็นการเบนออกจากสิ่งเร้า หรือ negative tropism ก็ได้ ถ้าสิ่งเร้าภายนอกคือแสง จะเรียกการเบนนี้ว่าการเบนตามแสง หรือ phototropism ตัวอย่างของการเบนตามแสงที่สามารถพบเห็นได้อย่างชัดเจนในชีวิตประจำวัน คือการที่พืชมักจะเบนหรือเอียงเข้าหาแสงอยู่เสมอ
ถ้าเราปลูกต้นไม้ในกระถางแล้วนำไปวางในที่ที่ได้รับแสงเพียงด้านเดียว เช่น ริมหน้าต่างหรือใต้ชายคาริมระเบียง โดยที่ไม่มีการหมุนหรือเปลี่ยนด้านของกระถางที่จะได้รับแสงบ้าง ลักษณะของต้นไม้นั้นเขาจะเอียงหรือเบนเข้าหาแสงเพียงทิศทางเดียว ลักษณะการเคลื่อนไหวเช่นนี้เรียกว่า positive phototropism ค่ะ
แต่เนื่องจากการตอบสนองต่อแสงของพืชเป็นไปในรูปแบบเดียว คือการเบนเข้าหาแสง ดังนั้นจึงสามารถเรียกการตอบสนองโดยการเบนเข้าหาแสงนี้ว่า phototropism โดยไม่ต้องระบุว่าเป็น positive phototropism หากสิ่งเร้าคือแรงโน้มถ่วงของโลก จะเรียกการตอบสนองดังกล่าวว่าการเบนออกจากแรงโน้มถ่วงหรือ negative gravitropism เช่นเดียวกับรากพืชที่มีทิศทางการเจริญลงไปในดินเสมอ จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบ positive gravitropism ส่วนทิศทางการเจริญของปลายยอดพืชที่เจริญยืดขึ้นไปในอากาศ ซึ่งจะตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกที่พุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก ยอดของพืชจึงมีการเคลื่อนไหวแบบ negative gravitropism
ถึงแม้เราจะตะแคงกระถางต้นไม้ แต่ยอดของต้นไม้ต้นนี้ก็จะเจริญหนีแรงโน้มถ่วงของโลก และถ้าจะทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นว่าการเคลื่อนไหวที่เราเห็นเป็นการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงอย่างแท้จริง ไม่ได้เกิดจากพืชเจริญเข้าหาแสง เราก็ควรทำการทดลองในห้องมืดค่ะ
ส่วนการเคลื่อนไหวของพืชอีกแบบหนึ่งที่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกแบบมีทิศทางไม่สัมพันธ์กับสิ่งเร้าหรือ nastic movement การเคลื่อนไหวแบบนี้อาจมาจากการเติบโตที่ไม่เท่ากันหรืออาจเกิดการเปลี่ยนแปลงของแรงดันเต่งที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ก็ได้ ตัวอย่างเช่น การเบนลงของก้านใบหรือ epinasty เป็นการโค้งลงซึ่งเป็นตัวอย่างของการเคลื่อนไหวแบบไม่มีทิศทางที่เราสามารถพบเห็นได้บ่อยในธรรมชาติเช่นการเบนลงของก้านใบซึ่งเกิดจากการเติบโตที่ไม่เท่ากันของก้านใบ โดยด้านบนของก้านใบจะมีการเติบโตมากกว่าทำให้ก้านใบเกิดการโค้งลง ซึ่งปรากฏในการตอบสนองต่อฮอร์โมนเช่นออกซินและเอทิลีน
เช่นเดียวกันกับการบานของดอกไม้หลายชนิด ที่ส่วนกลีบเลี้ยงและกลีบดอก ม้วนหรือพับลงด้านล่าง ก็เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวของพืช ที่เกิดจากการเติบโตไม่เท่ากันของกลีบเลี้ยงและกลีบดอกค่ะ
การบานเมื่ออุ่นหรือ thermonasty เป็นตัวอย่างของการเคลื่อนไหวแบบไม่มีทิศทางซึ่งตอบสนองต่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นการบานของดอกทิวลิป ที่จะบานเมื่ออุณหภูมิของอากาศสูงขึ้น เนื่องจากการขยายขนาดของเซลล์ที่อยู่ด้านบนของกลีบซึ่งมีมากกว่าเซลล์ที่อยู่ทางด้านล่าง ตัวอย่างของการเคลื่อนไหวแบบไม่มีทิศทางที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงแรงดันเต่งหรือ Turgor Pressure คือการหุบกลางคืนหรือ Nyctinasty ของใบพืชตระกูลถั่ว ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกที่เป็นแสง
ยกตัวอย่างเช่น ลักษณะใบของต้นจามจุรีหรือต้นผู้นายพลที่เห็นอยู่นี้นะคะ ลักษณะใบจะมีการพับหุบในตอนกลางคืน และจะกลับมาแผ่กางออกอีกครั้งหนึ่งในตอนเช้า ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เป็นการตอบสนองต่อความเข้มของแสงที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแรงดันเต่ง ในกลุ่มเซลล์พิเศษที่เราเรียกว่า mother cell ค่ะ
Mother cell ซึ่งเป็นเซลล์ผนังบางขนาดใหญ่อยู่บริเวณโคนก้านใบที่มีลักษณะป่องหรือพองออก เซลล์ดังกล่าวเรียกว่า pulvinus น้ำสามารถออสโมซิสเข้าออกจาก mother cell ได้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแรงดันเต่งภายในเซลล์ จึงทำให้เซลล์เต่งและใบกางออกในยามเช้าเมื่อได้รับแสง เช่นเดียวกันกับใบไมยราบที่มีกลไกการหุบของใบเกิดขึ้นเหมือนกับในใบจามจุรี แต่การหุบของใบไมยราบอาจเกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอื่นๆอีกได้ เช่น หากเราลองเอาวัตถุใดก็ตามมาแตะที่ใบไมยราบ เมื่อใบไมยราบได้รับแรงสั่นสะเทือนก็จะหุบพับใบลงได้เช่นเดียวกัน แต่การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับแสง แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ตอบสนองต่อแรงสั่นสะเทือน เราจึงเรียกว่า ซิสโมแนสตีหรือทิกโมแนสตี คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวแบบต่างๆของพืชที่พบในธรรมชาติ และให้นักเรียนลองจำแนกดูว่าการเคลื่อนไหวที่เห็นเป็นการเคลื่อนไหวแบบ Tropic Movement หรือ Nastic Movement
นักเรียนลองสังเกตดูมือเกาะหรือเทนริลซึ่งเป็นโครงสร้างที่ยื่นออกไปพันหลักของต้นสร้อยฟ้านะคะ หรือพืชที่มีลักษณะลำต้นแบบเลื้อย เช่นพลูด่าง ซึ่งจะมีการเจริญพันธุ์หลักในลักษณะการบิดเป็นเกลียว นักเรียนคิดว่ามือเกาะของสร้อยฟ้า และการเลื้อยพันหลักของพลูด่าง เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวแบบใดคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ การเคลื่อนไหวของมือเกาะตำลึง หรือการเลื้อยพันหลักของพลูด่าง เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวที่ตอบสนองต่อการสัมผัส หรือที่เราเรียกว่า การตอบสนองแบบทิกโมทรอปิซึม ดังนั้นจึงเป็นการเคลื่อนไหวแบบมีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้า หรือ Tropic Movement
คราวนี้นักเรียนลองมาสังเกตความมหัศจรรย์อีกรูปแบบหนึ่งของต้นพืชกาบหอยแครงหรือ Venus flytrap นะคะ พืชชนิดนี้สามารถดักจับและย่อยเหยื่อที่จับได้ โดยที่เหยื่อส่วนใหญ่ที่มาติดกับเป็นพวกแมลง เนื่องจากโครงสร้างของกับดักมีลักษณะเป็นบานพับ และมีขนพิเศษบนพื้นผิวด้านในที่ไวต่อการสัมผัส ทั้งนี้ขนดังกล่าวจึงเป็นกลุ่มเซลล์ที่ไวต่อสิ่งเร้า เมื่อมีแมลงมาเกาะขนพิเศษเหล่านี้ กับดักจะปิด และปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยตัวแมลงเพื่อเป็นอาหาร แล้วนักเรียนคิดว่าการตอบสนองของกาบหอยแครงเป็นการเคลื่อนไหวแบบใดคะ
เมื่อนักเรียนสังเกตแล้วจะพบว่าทิศทางการเคลื่อนไหวของกาบหอยแครงไม่ได้สัมพันธ์กับสิ่งเร้าที่มากระทำ เพราะไม่ว่าเราจะแตะด้านในของกาบหอยแครงอย่างไร หรือแมลงจะตกลงมาจากทิศทางไหนก็ตาม ต้นกาบหอยแครงก็จะงับในลักษณะเดิม นั่นแสดงว่าการเคลื่อนไหวของต้นกาบหอยแครงเป็นการเคลื่อนไหวแบบทิกโมแนสตี ลองดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะคะ หลายคนอาจเคยได้ยินนิทานเกี่ยวกับผึ้งสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่สามีหายไปทั้งคืน และกลับมาตอนเช้า พร้อมร่างกายที่หอมไปด้วยกลิ่นดอกไม้ ผึ้งภรรยาก็หึง และโกรธกล่าวหาว่าสามีไปค้างคืนกับผึ้งสาวตัวอื่น ผึ้งผู้สามีจึงเล่าว่าตนนั้นตอมดอกบัวเพลินไป จนเวลาเย็นดอกบัวหุบ ตนก็เลยติดอยู่ในดอกบัวจนเช้า เมื่อดอกบัวได้รับแสงจึงบานออก ผึ้งจึงบินกลับรังได้ แล้วนักเรียนคิดว่าการหุบของดอกบัวในเวลากลางคืน เป็นการเคลื่อนไหวแบบใดคะ คล้ายๆกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในใบจามจุรีใช่ไหมคะ เพราะดอกบัวมีการหุบในเวลากลางคืนและบานในตอนเช้าเมื่อได้รับแสงอาทิตย์ เนื่องจากกลุ่มเซลล์ทางด้านในและด้านนอกของกลีบดอกมีการขยายขนาดไม่เท่ากัน การบานของดอกไม้เกิดจากกลุ่มเซลล์ด้านในของกลีบดอกขยายขนาดมากกว่าด้านนอก แต่เมื่อกลุ่มเซลล์ที่อยู่ด้านนอกขยายมากกว่าด้านในจะทำให้ดอกไม้หุบลงโดยไม่ขึ้นอยู่กับทิศทางของสิ่งเร้าแต่อย่างใด ดังนั้นการเคลื่อนไหวของดอกบัวจึงเป็นการตอบสนองแบบ Nastic Movement ที่เรียกว่า Nyctinasty
และจากตัวอย่างในบางส่วนของการเคลื่อนไหวของพืชที่เราพบเห็นในธรรมชาติเหล่านี้ สามารถช่วยให้นักเรียนนำหลักการไปใช้ในการจำแนกการเคลื่อนไหวของพืชที่พบเห็นได้นะคะ ว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบ Tropic Movement หรือ Nastic Movement ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ